สวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณได้ลำไยมาหน่อยนึงนะครับ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะน่าจะทำคลิปคว้านเมล็ด ลำไยให้นักเรียนดูนะครับ นักเรียนจะได้ไปฝึกทำที่บ้านได้นะครับ เรามาดูว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีลำไยที่เรา ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีมีดปอกผลไม้มีดบาง มีดแกะ อุปกรณ์มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขั้นตอนการคว้านลำไยเนี่ย มันจะคล้ายๆหรือว่ามีความยากง่ายกับการคว้านผลไม้อื่นๆบ้างหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ อ่ะพอเรา เตรียมของพร้อมแล้วนะครับ เริ่มแรกนะครับก็การใช้ปลายมีดลูกสะกิดเปลือกบริเวณขั้วผลออกก่อนนิดนึง ตรงนี้ครับ เปลือกจะเป็นช่องนะครับ แค่นี้ แล้วเราก็ กรีดตรงนี้ลูก ใช้ปลายมีดแทงเข้าไปรอบๆขั้วรอบๆขั้วผลนะครับ อันนี้ถ้าเราสวมถุงมือได้ก็ยิ่งดีนะลูกนะ จะได้ไม่เหนียวมือด้วยแล้วก็ ภาพที่ออกไปจะได้มองว่ามันถูกสุขลักษณะดีนะครับ แล้วใช้ปลายมีดค่อยๆสะกิดเม็ดออกมาลูก ค่อยๆสะกิดออกมาครับ แค่นี้ครับเมล็ดก็หลุดแล้วนะครับ แล้วก็ฉีกเปลือกออกครับ นะครับ แล้วนำไปล้างน้ำ นะครับ ล้างน้ำเลย นะครับ ล้างน้ำแล้วก็ใส่ภาชนะให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ ไว้นะครับ เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆนะครับให้เรียนดูเพิ่มเติม แบบนี้ลูก ออกมาครับ ค่อยๆสะกิดครับ นักเรียนจะปอกเปลือกออกหมดเลยก็ได้ลูก แต่ครูจะเหลือจับไว้หน่อยนึง ไม่ยากนะครับ รู้สึกว่าจะง่ายกว่าการคว้าน ผลไม้อื่นๆนะครับ เพราะว่าลำไยเนี่ย เนื้อกับเมล็ดมันจะร่อนนะครับ จะควานควานง่ายกว่า นะครับ แล้วก็สะกิดออกมาครับ จับเป็นบองๆนะครับ ระวังมือด้วย แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยล้างทีเดียวก็ได้ลูก แทงมีดลงไปครับ ช่วงนี้ครูไม่มั่นใจว่าเป็นลำไยอบแห้งหรือเปล่า แต่ดูที่ก้านก็สดอยู่นะครับ เพราะบางช่วงเนี่ยมันนอกฤดูกาลก็ ก็จะอบเอาไว้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ลำไยก็มีขายตลอดทั้งปีนะครับ หลายๆจังหวัดปลูกได้ สมัยก่อนนั่นน่ะลำไยต้องมาจากทางเหนือ สมัยครูเด็กๆนะ มาจากทางเหนือ เดี๋ยวนี้ปลูกที่ภาคกลางก็ปลูกได้ครับ มีก็คว้านรอบๆขั้วนะครับ แล้วก็ค่อยสะกิดออกมาครับ ตรงนี้ระวังนิดนึงนะฮะ มีดจะตวัดโดนนิ้วเอา มันจะลื่นหน่อยเมล็ดนะครับ ดูอีกทีนะครับ เปลือกลำไยมันค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ แข็งและก็เหนียวนิดนึง ถ้าลำไยสดนะ แต่ถ้าเป็นอบแห้งนี่ยิ่งกรอบเลยนะครับ อบแห้งหมายถึงว่าไม่ใช่อบจนแห้งเลยนะครับ ก็อบ อาจจะเป็นการถนอมถนอมไว้ให้มันอยู่ได้นานที่สุดทั้งเปลือกนะครับ ปาดรอบๆขั้วครับ แล้วก็ตะแคงมีดครับ สะกิดออกมาลูก ให้มันกลิ้งกลิ้งให้ได้ก่อน ให้มันกลิ้งก่อน แล้วก็ค่อยสะกิดออกมา ระวังมือนะครับ ระวังมือตวัดระวังมือนิดนึง ลำไยบางบางช่วงเนี่ยเนื้อบางพันธุ์นะฮะ เนื้อมันจะน้อยเมล็ดจะใหญ่ อันนี้จะคว้านยากหน่อย อย่างลูกเนี้ยลูกเนี้ยน่าจะเนื้อน้อยนะครับ เพราะว่าจะเห็นสีเนื้อค่อนข้าง คล้ำๆแต่ว่าเมล็ดจะใหญ่มาก เนื้อจะบาง นี่จะควานออกยากนิดหนึ่งนะครับ ค่อยๆแคะออกมา เนี่ยฮะเนื้อมันจะบางมาก นะครับ ลูกนี้ก็จะรู้สึกจะเสียงั้นทิ้งดีกว่านะครับ เอาใหม่ เราจะดูตรงขั้วนะฮะ บางครั้งเนี่ยเราจะเจอหนอนอยู่ในนี้ด้วย ตรงขั้วนี่แหละนะครับ มันเกิดจากอะไรครูก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะครับ อาจจะเพราะว่ามันแก่จัดหรือว่า ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แมลง รบกวนเขาเยอะนะครับ ลำไยกับเงาะเราจะคว้าน ต่างกันนะฮะ เงาะเราจะจริงๆแล้วก็ เนื้อเงาะเนี่ยมันจะติดกับเมล็ดนะครับ แต่ลำไยเนื้อไม่ติดนะครับ เราคว้านแค่รูเดียว ถ้าเงาะเนี่ยบางทีก็คว้านบางคน นิยมคว้านแบบสองรูเพื่อคว้านปุ๊บเราจะดันเม็ดออกเลยนะครับ โอเคครับ เตรียมไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยล้างทีเดียว ปัจจุบัน ลำไยสามารถจะปลูกได้ทั่วไปนะครับแต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับสายแต่ละสายพันธุ์นะครับอย่างของนครปฐมเนี่ย เท่าที่ครูเห็นนะครับแต่แถวบ้านเนี่ยเขานิยมนิยมปลูกพันธุ์พวงทอง ซึ่งลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่เปลือกหนาก้านสั้น เนื้อก็หนานะครับ เปลือกหนาเนื้อหนามันทนแต่ก็ ครูว่า มันรสชาติมันจะหวานหวานแบบ หวานจัดอะแล้วเนื้อมันจะแข็งกรอบดี ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยทางเหนือจะปลูกกันเยอะ บางช่วงราคาก็ผลผลิตออกมาจากท้องตลาดเยอะราคาก็ค่อนข้างถูกนะครับ เขาก็เลยนำไปอบแห้ง อบแล้วก็ แค่เมล็ดออกอย่างเงี้ยเอาเนื้อไปอบแห้ง มันก็ใช้ประโยชน์ได้ทั้ง ทางยาด้วยนะครับ มีสรรพคุณทางยาด้วยซึ่งทั่วไปถ้าเรามาทานรับประทานเนี่ยมากินกันเองเนี่ยก็จะค่อนข้างจะบางคนบอกว่ากินแล้วร้อนใน กินมากก็ร้อนในนะครับ บางคนก็มาทำเป็นขนม เปียกลำไยอะไรเงี้ยนะก็ก็ คนไทยเขาพลิกแพลงเก่งนะครับ อย่างเด็กๆเงี้ยเด็กเล็กๆนะครับก็ถ้าคว้านเมล็ดออก ให้กินเนี่ยมันจะง่ายมันจะดีง่ายดีแล้วก็ปลอดภัยด้วยเพราะว่าเด็กบางทีเมล็ดมันลงคอติดหลอดลมนี่อันตราย นะครับ อย่างพวกเราก็น่าจะชอบกินแบบแค่เม็ดแล้วมากกว่านะครับมันสะดวกมันง่าย ลองทำดูนะครับนักเรียนไม่ยากลูกถ้ามีวัตถุดิบลองทำดู เราอาจจะใช้วิธี คว้านเสร็จแล้วนะครับเราเคี่ยววุ้นลูกเคี่ยววุ้นเป็นสีสีนะครับแล้วก็หยอดเข้าไปในช่องอย่างเงี้ยนะครับช่องที่เราคว้านเมล็ดออกเนี้ย นะครับแล้วก็ปล่อยให้วุ้นมันเซ็ตตัวแห้งนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็หยอดวุ้นเข้าไปนะครับหมายถึงว่าเราคว้านเสร็จล้างทำความสะอาดเรียบร้อยผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะครับเราก็ใช้วุ้นหยอดเข้าไป แล้วพอวุ้นเซ็ตตัว มันก็จะเราก็จะได้เมนูเด็กๆน่ารักน่ารักไว้ทานนะครับ เรามาดูกันว่าเราแกะเปลือกล้างน้ำนะครับ โอเคครับ ล้างน้ำให้สะอาดเราล้างหลายๆรอบหน่อยนะครับ ลำไยมันจะมีความหวานอยู่แล้วนะครับนักเรียนเราไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะ ไม่หวานนะครับมันจะมีความหวานค่อนข้างหวานจัด คนที่เป็นเบาหวานอะไรเงี้ยก็ไม่ควรจะทานเยอะนะครับ น้ำตาลมันจะสูง อันนี้เปลือกมันตกไปในนั้นละในชามแล้ว ไม่ใช่เปลือกนะเป็นเยื่อหุ้มอีกกองรอบรอบขั้วเมล็ดอะ ครับล้างให้สะอาดลูกแล้วเดี๋ยวเราก็ เราทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้จำนวนที่เราต้องการ แล้วก็ ล้างทำความทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่กล่อง เข้าตู้เย็น รอให้มันเย็นแล้วก็นำมาเสิร์ฟนะครับก็ชื่นใจดี แต่ก็ไม่แนะนำให้เราทานเยอะนะครับ น้ำตาลมันจะเยอะไปนิดนึง ลองดูนะครับนักเรียนเวลาว่ามีเวลาว่างก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ ทานนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เป็นเบาหวานนะ นี่บางลูกเนื้อมันก็จะบางนะครับ เราจะเห็นสีอย่างเงี้ยสีเข้มดำๆอย่างเงี้ยแสดงว่าเนื้อบางเมล็ดมันจะใหญ่ ลูกจะไม่ค่อยอยู่ทรงเท่าไหร่นะครับ เนื้อมันจะบาง นะครับ อ่ะสิ โอเคครับ อ๋อนี่ใส่ไม่ได้ละมันเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยว ไปลองทำดูนะครับนักเรียนเดี๋ยวกูลองจัดให้ดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงกูขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับตรงนี้พื้นเศษมันเยอะไปนิดนึง เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการคว้านเมล็ดลำไยนะครับนักเรียนก็ลองไปทำดูนะครับลูกมันไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็ลองทำแล้วผลเป็นไงก็ส่งกลับมาให้ครูดูบ้างนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ